อันนี้ที่ป้าเตรียมมาให้นะครับ นี่คือเรื่องทั้งหมดเนาะจะแบ่งเป็นทั้งหมดประมาณ 2-3 โซนเนาะมีเรื่องของตัวเทคนิคที่จะมา title ย้อนให้กับเมื่อวานก่อนนะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยจะให้ดูเรื่อง Fundamental แบบไวๆ นะครับ แล้วก็เรื่อง Mindset แล้วก็จะมีเน้นตัวโปรแกรมนะครับ วันนี้อาจจะเน้นแค่ตัว tradingview ก่อนนะเพื่อให้พวกเราเอาไปลองใช้กันอาทิตย์หน้านะครับ แล้วก็พวกนี้เดี๋ยวจะค่อยๆแชร์เข้าไปนะ มาเริ่มต้นที่อันแรกเลยก็คือไปที่ตัว tradingview นะครับ ตัวแรกที่ เราจะคุยกันต่อจากเมื่อวานก็คือเรื่องของตัว candlestick หรือเขาเรียกว่าอะไร กราฟแท่งเทียนนะครับ ทีนี้เอาตัวที่ใกล้เราก่อนนะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนชื่อหุ้นเนี่ยกดมุมนี้ นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนของไทยเนี่ยถ้าจะดูตลาดรวมเนี่ยให้พิมพ์คำว่า set SET นะครับ มันย่อมาจาก Stock Exchange Thailand นะ SET แล้วก็ Enter นะ SET โอเคกด SET นะ ทุกคนลองกดหน้าจอ SET ของตัวเองขึ้นมา ทีนี้พอเห็น ให้เปลี่ยนอันนี้คือป้าจะให้ดูภาพเซตนะครับ เปลี่ยนจากตัว D ตรงนี้ตรงมุมขวาเนี่ยให้มันเป็นมัน นะครับ กดให้เป็นมัน พอมันเป็นมันเนี่ยหนึ่งแท่งเทียนน่ะ หนึ่งแท่งเทียนจะแสดง1เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็กด เมาส์เลื่อนซ้ายขวาไอ้ตัว looking mouse อ่ะนะครับ เราจะเห็นตั้งแต่วันที่ตลาดหลักทรัพย์เปิดเลยเห็นไหม ที่มันอยู่ที่108อ่ะ นะลองดูเนี่ยตั้งแต่ปีอะไร1983เป็นปีไทยเท่าไหร่ไม่รู้เห็นไหมทุกคนเห็นกราฟเดียวกันใช่ไหม ทีนี้มาดูนะครับ เห็นไหมว่าตอนที่ตลาดหลักทรัพย์เปิดตั้งแต่วันแรกปี82นะเห็นไหมอยู่ประมาณเท่าไหร่91แล้วก็ตึ้ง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 ไปเรื่อยๆหุ้นเริ่มขึ้นเนี่ย ช่วงประมาณปี86นะครับ ก็คือหลังจากนั้นอีกประมาณ3ปี นะครับ ก็ค่อยๆขึ้นมาเป็น160เห็นไหม นะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จำได้ไหมที่ว้าพูดเมื่อวานบอกว่าถ้าหุ้นขึ้นแรงแล้วไม่ลงเนี่ยเวลามันลงมันจะลงแรงไหมเห็นไหม เห็นช่วงนี้ปะ เห็นใช่ไหมครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็กระจึกกระจึกกระจึกขึ้นไปต่อจนกระทั่งไปสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ ประมาณ 1,700 นะครับ ซึ่งช่วงนั้นแหละมันก็คือก่อนปี 40 นะถ้าเป็นปีไทยอ่ะ นะ พอเสร็จแล้วเนี่ยที่ป้าเล่าให้ฟังเมื่อวานบอกว่าหุ้นมันจะสะท้อนก่อนเนี่ยนะครับ ปีที่หุ้นขึ้นสูงสุดก็คือปี 93 นะครับ ปี 93 ก็คือ 25 อะไร นี่ 93 หุ้นขึ้นสูงสุดปี 93 ปี 93 ก็คือปี 3000 เอ้ย 2536 นะครับ ก็คือ 2536 เนี่ยนะครับ พอเสร็จแล้วหุ้นเริ่มลงเห็นไหมลงแรงดีดขึ้น แล้วก็สังเกตว่ามันขึ้นไม่สูงเท่าเก่า แล้วมันก็สูงไม่ขึ้นไม่สูงเท่าเก่าเห็นไหม แล้วมันก็สูงไม่เท่าเก่าจำเรื่องเมื่อวานได้ไหม ที่มันพยายามขึ้นแล้วลงครั้งที่หนึ่งพยายามขึ้นครั้งที่สองพยายามขึ้นครั้งที่สามแล้วลงไม่ได้ ทีนี้พอมันลงไม่ได้เห็นไหม นะครับ พอมันลงไม่ได้เสร็จปุ๊บ มันก็จะ เกิดภาพนี้ ตืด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 เอานี่ horizontal line นะครับ ลองดูปึ๊บ เห็นไหมครับ ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวปาลากไอ้ตัวนี้ออกมาสิ ชึบ เนี่ยครับ การใช้เครื่องมือตัวนี้นะ ก็คือว่ามันจะมีชื่อหลายๆชื่อเนี่ยครับตามที่เราจะลากนะ เสร็จแล้วเนี่ย ป้าใช้อันไหนบ่อยๆป้าจะทำตัวดาวๆใส่เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะออกมาอยู่ด้านข้างเนี่ยเวลาที่เรียกใช้ครั้งต่อไปมันก็จะง่ายขึ้นนะครับลองยกตัวอย่าง มันเกิด แนวต้านใหญ่อยู่ตรงนี้หนึ่งอัน ถูกไหมแล้วก็มาแนวต้านอยู่ตรงนี้อีกหนึ่ง เราจะจิ้มตัวที่ปลายสูงสุดก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นตัวที่เป็นราคาเปิดปิดมันก็ได้ เนี่ยครับ นะอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น พอมันขึ้นไม่ได้ แล้วทีนี้มันขึ้นมานานเห็นไหมอะไรที่มันขึ้นมานานเนี่ย ตามวัฏจักรมันก็จะมีเกิดแก่เจ็บตายนะครับ ทีนี้พอมันลงมันลงมาแรงเลย ถามว่าตอนที่หุ้นขึ้นสูงสุดกับลงสุดปีนี้คือปีอะไร ปีนี้คือ 96 นะครับ เราก็มาดู 96 คือปีอะไร ปี 96 คือปีอะไรไหนล่ะ ปี 96 96 96 นี่ครับ เห็นไหม 96 คือปี 39 ถูกไหมครับ 96 คือปี 39 แต่เวลาที่เราพูดถึงวิกฤตเศรษฐกิจเราจะพูดถึงปีอะไร ปี 40 สังเกตไหมว่าหุ้นมันบอกก่อนล่วงหน้าแล้ว สักระยะหนึ่งด้วยเนี่ยเห็นไหมแสดงว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วมันเริ่มจะเป็นแนวโน้มมันเริ่มกังวลแล้วเริ่มเขาเรียกว่าพักจะไปทางไหนมาทางไหนเงี้ยแล้วทีนี้เขาเลือกลงละเห็นไหมเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจก็คือจากสูงสุดที่ 1,700 อะ ลงมาเหลือเท่าไหร่ 200 ที่ป๊าป๊าเล่าให้ฟังเมื่อวานแต่ป๊าป๊าจำเลขที่สูงสุดผิดนะครับนะแล้วก็มาระวางลง เห็นไหม พอเสร็จแล้ว นะครับหลังจากขึ้นแรง เรียกว่าเขาเรียกว่า sideway แล้วก็ลงแรงแล้วก็ sideway นะครับ แล้วก็มา sideway อีกนะ ทีนี้ปีต่อมาปีที่เศรษฐกิจมีปัญหาอีกรอบหนึ่งคือปี 2008 นะครับ 2008 จะอยู่ช่วงนี้ ก็คือเรื่องของตัว Hamburger Crisis เห็นไหมครับแต่มันไม่ได้เกิดที่ทางบ้านเรามันไปเกิดที่ฝั่งอเมริกานะครับ ทีนี้มันก็จะมีคำพูดหนึ่งที่ เขาพูดกันในภาษาคนเล่นหุ้นก็คือว่า หลังวิกฤตคือโอกาส นะอย่างเงี้ยเห็นไหมครับคนที่เก็บหุ้นช่วงนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่แต่คนที่ซื้อหุ้นช่วงปี 2008 2009 เห็นไหมเนี่ยปี 08 เห็นไหมครับ 2008 เนี่ย เขาจะเก็บหุ้นช่วงนั้นอยู่ประมาณเท่าไหร่ 400 ถึง 500 ถูกไหม แล้วหุ้นขึ้นไปสูงสุดที่เท่าไหร่ ประมาณ 1,800 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากช่วงนี้ถึงช่วงนี้ถ้าเราอยากรู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ให้เราจับไม้บรรทัดตรงนี้เห็นไหม นะครับ วัด นะครับ ก็กดจากตรงมุมนี้ แล้วก็กดชิปไว้ก็ได้ทำไมไม่ไปล่ะเนี่ยครับ กดไม้บรรทัด ปุ๊บแล้วก็กดลากขึ้นมา จากตรงเนี้ยวิ่งขึ้นมาจนถึงข้างบนเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ 361.73% เห็นเลขไหม นะครับ นั่นน่ะคือช่วงตลาดขาขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเล่นหุ้นก็จะพูดถึงแต่ช่วงเนี้ยโหก็จะชวนกันเหมือนที่บิตคอยน์กำลังเกิดขึ้น เห็นไหมครับ เหมือนกันมันก็จะเริ่มลงแล้วก็ลงแรงแล้วก็กำลังดีดเห็นไหมครับ ทีเนี้ยมาวันเนี้ยที่ป้ากำลังบอกอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานที่เรามีคุยกันเราก็บอกว่า ในหนึ่งแท่งคือ1เดือนเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นแล้วบอกว่าถ้าเทรดหุ้นช่วงนี้ เพราะฉะนั้นหุ้นยังเหลือช่องให้เล่นอยู่ปะ ยังเหลือช่องให้เล่นขึ้นไปอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเทรดหุ้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาสักระยะหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นหรือลงถูกไหมครับ แต่ในแนวโน้มเดี๋ยวเรามาดูเครื่องมืออื่นๆ ที่ป้าจะสอนต่อไปจะได้เห็นภาพว่ามันเป็นอะไรยังไง แล้วทีเนี้ยลองดู เมื่อวานเรามีการเรียนเรื่องแนวรับแนวต้านจำได้ไหม จิตวิทยาคนเนี่ยเขาก็จะเห็นเนี่ย ตรงเนี้ยคือสูงสุดสมัยก่อนเมื่อหลาย 20 ปีที่แล้วนะครับ แล้วทุกคนเขาก็จะพนันกันว่าเฮ้ยหุ้นเนี่ยมันจะต้องทะลุเท่าไหร่นะ 1,700 1,800อ่ะมันจะต้องถึง 1,800 ให้ได้นะครับ พอเสร็จแล้วในรอบนี้มันก็เกิน 1,800 ขึ้นมาอยู่ พอสมควร สมมติว่าเราอยากรู้มันสูงสุดเท่าไหร่เราก็ซูมให้มันชัดๆนะครับพอให้มันชัดๆเสร็จเราอยากรู้เราก็เห็นแท่งที่สูงๆได้ไหมเราก็เอาเมาส์มาวาง พอเราเอาเมาส์มาวางครับ เห็นตัวหนังสือสีแดงที่อยู่ข้างบนไหมเนี่ยพวกเนี้ย นะครับ มันจะบอกอะไรบ้าง ตัว O ตัว O คือ Open คือเดือนนั้นตลาดเปิดเท่าไหร่ ตัว H คือ High สูงสุด 1,852.51 นะครับ ต่ำสุดของเดือนนั้น 1758.31 และก็ราคาปิดที่เราคุยกันเมื่อวานจำได้ไหมเปิดปิด High Low เนี่ย 18300 นั่นคือกราฟของแท่งเทียน 1 เดือน โอเคไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า อ๋อ นี่คือเวลาที่เราจะเข้ามาเล่นเกมอะไรสักเกมหนึ่งเราควรจะรู้ต้นสายปลายเหตุของเกมว่ามันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงนะครับ อันนี้ป้าก็เลยเล่าให้ฟังก่อนว่า นี่คือกราฟตั้งแต่ตลาดหุ้นไทยเปิด ขึ้นลงขึ้นลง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 เห็นไหมครับ แล้วก็ขึ้นนะครับ ทีนี้ เอาเครื่องมือง่ายๆเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานป้าสอนไปอันหนึ่งที่บอกว่าเราจะซื้อเมื่อคนอื่นกลัว และจะขายก็คือเราต้องมีหุ้นขายถูกไหม